สวัสดีครับ ผมชื่อนายเศรษฐวัฒน์พุทธกาญจนานะครับ รหัสนักศึกษา 6351000457 นะครับ ในการนำเสนอครั้งนี้นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของวิชา CPE 2422 อิเล็กทรอนิกส์ 2 และ CPE 2428 นะครับ วิชาปฏิบัติการอิเล็กทรอนิกส์ 2 นะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อโครงงานที่มีชื่อว่า Arduino Target Practice Game นะครับ โดยแรงบันดาลใจในการเลือกโครงงานนี้เกิดจากการเห็นตู้เกมอาร์เคดตามสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลย รู้สึกแบบมีความชอบอยู่แล้วนะครับ เลยคิดว่าถ้าเราแบบสามารถนำ Arduino นั้นมาทำโครงงานในรูปแบบเกมอาร์เคดอะไรอย่างนี้คงน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ที่สำคัญเลยคือผมก็มีงานอดิเรกก็คือแบบชอบเล่นเกมในเวลาว่างอะไรอยู่แล้วครับ ก็เลยแบบค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองมีความรู้หรือมีมุมมองเกี่ยวกับด้านการเล่นเกมหรือกติกาต่างๆ พอสมควรนะครับ และสามารถนำประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ที่แบบสะสมมารวมถึงความชอบด้วยนะครับ มาใช้ในโครงงานนี้ครับผม ความคาดหวังของผมนะครับก็คือให้ผู้ที่สนใจในการทำโครงงาน Arduino นะครับได้เห็นรูปแบบของงานใหม่ๆ อย่างเช่นในรูปแบบเกมนะครับ ที่เราจะสามารถนำประโยชน์ของไมโครคอนโทรลเลอร์แบบต่างๆนะครับมาประยุกต์ใช้ในเกม Arcade นะครับ โดยใช้งบประมาณที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ และหวังว่าโครงงานชิ้นนี้นะครับจะสามารถให้ความรู้และสร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่เล่นชิ้นงานนี้อีกด้วยนะครับ ในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์และ component ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ list มาเป็นชื่อๆเลย ก็คือ Microcontroller นะครับ โดยสามารถใช้เป็นตัว Arduino Uno R3 ก็ได้ หรือจะเป็น Arduino ของตัว Nano ก็ได้นะครับ ถ้าเราแบบต้องการนำชิ้นงานอะมาใช้ Internet of Things หรือ IoT เราก็ใช้ controller ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้อย่างเช่น Node MCU ESP8266 นะครับ หรือว่า ESP32 ก็ได้นะครับ ในส่วนของผู้จัดทำโครงงานใช้ตัว Microcontroller Uno R3 Wi-Fi ATmega 328P บวก ESP8266 นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นบอร์ด Arduino Uno R3 ที่เชื่อมต่อกันกับ ESP8266 ฝังอยู่ในบอร์ดเดียวนะครับ อย่างที่ 2 นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Servo Motor เนาะ ซึ่งรุ่นที่ผมใช้นะครับก็คือตัวรุ่น SG90 นะครับ หรือว่าถ้าเราจะขยับเป็นรุ่น MG90S ก็ได้นะครับ ก็คือเขาจะมีแบบแกนเหล็กแข็งแรงทนทานมากกว่านะครับ โดยเราจะใช้จำนวนเท่ากับเป้ายิงในเกมนะครับ สมมติว่าถ้าเรามี 3 เป้าเราก็ใช้แค่ 3 ตัวนะครับ ถ้าเรามี 4 เป้าเราก็ใช้แค่ 4 ตัวนะครับ อย่างที่ 3 นะครับก็จะเป็นในส่วนของ LDR sensor เนาะ ก็จะเป็นตัวเซนเซอร์วัดแสงสว่างนะครับ โดยจะใช้จำนวนเท่ากับเป้ายิงในเกมเช่นเดียวกับ Servo Motor นะครับ อย่างที่ 4 นะครับก็จะเป็นตัว breadboard เป็นบอร์ดทดลองในการต่อวงจรเนาะ รวมถึงสายไฟชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว male to male หรือว่า male to female นะครับโดยเราต้องคำนึงถึงความยาวของสายไฟให้เหมาะสมกับชิ้นงานด้วยนะครับ แล้วก็พยายามเผื่อสายไฟเข้ามาเยอะๆด้วย เพราะว่าตอนที่ผมใช้ก็ใช้จำนวนเยอะพอสมควรเลย รวมถึงตัวต้านทานที่ใช้ร่วมกับตัว LDR นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์วัดแสงเนาะ ที่ต้องมีขนาดความต้านทาน 10K โอห์มขึ้นไปนะครับ อย่างที่ 7 ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอแสดงผลเนาะ โดยที่ผมใช้นะครับคือตัว Max 7219 นะครับ เป็นตัว Matrix.LED หรือว่าถ้าเราจะสะดวกใช้ตัวของ LCD ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Flute Board หรือว่าที่คนไทยเรียกติดปากกันว่า Future Board ซึ่งเราจะใช้เป็นฐานในการทำชิ้นงาน หรือเราจะใช้เป็นแผ่นไม้ Smart Board หรือไม้อัดนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ ต่อไปอุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะครับก็คือไฟเลเซอร์เนาะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่วัตต์สูงมากเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้ชิ้นงานเสียหายได้ เอาเฉพาะเล่นกับสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นเล่นกับแมวนะครับ หรือว่าจะเป็น pointer ในการชี้โปรเจคเตอร์ทั่วไปก็ได้ครับ ความรู้สึกก่อนดำเนินการโครงงานนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเป็นโครงงานชิ้นแรกเลยที่ได้ทำในภาควิชาสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรว่าสามารถทำโครงงานนี้ได้โดยไม่ติดปัญหาอะไรมาก ก็คิดว่าเป็นการเรียนรู้ศึกษาไปในตัวด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเกริ่นไว้ก่อนว่าโครงงานชิ้นนี้เป็นการจำลองเกมยิงเป้าอาร์เคดโดยเมื่อยิงไปที่เป้าหมายในแต่ละเป้าคะแนนก็จะเพิ่มขึ้น 1 และมีเวลาจำกัดเพียงแค่ 60 วินาทีนะครับ โดยผมจะอธิบายการทำงานของวงจรให้สั้นๆให้ฟังนะครับ โดยเมื่อผู้เล่นยิงแสงเลเซอร์ถูกเป้านะครับ เป้าก็จะหุบลง และคะแนนก็จะเพิ่มขึ้น 1 ทุกครั้งที่เรายิงนะครับ เมื่อยิงครบทุกเป้าหมาย เป้าก็จะสุ่มขึ้นมาอัตโนมัติ ให้ผู้เล่นทำคะแนนให้มากที่สุด และเมื่อเวลาหมด หน้าจอก็จะแสดงผลคะแนนที่เราทำได้ทั้งหมดในครั้งนั้นนะครับ จากนั้นตัว Arduino ก็จะส่งข้อมูล Total Score ให้ ESP8266 ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ทำการเข้าไปเปิดใช้งาน web script ที่จะเพิ่มข้อมูลลง Spreadsheet นะครับนำข้อมูลอันดับคะแนน Ranking Score 3 อันดับแรก รวมถึงคะแนนที่ล่าสุดด้วยที่ทำได้นำไปแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ครับ โดยช่วงก่อนทำโครงงานนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องวางแผนการทำงานก่อน เนื่องจากการทำโครงงานนี้นะครับ ต้องใช้เวลาหลายวัน รวมถึงต้องจัดการบริหารเวลาเพื่อให้สามารถส่งชิ้นงานได้ตามวันที่กำหนดนะครับ และยังทำให้เห็นโครงร่างของโครงงานได้อีกด้วย ในขั้นตอนแรกนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมในการทำชิ้นงาน การที่เราจะสร้างชิ้นงานมาให้ได้นั้น เราจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมก่อน ในช่วงแรกในการเริ่มทำโครงงาน ผมได้จัดทำเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว แต่ก็ต้องพบปัญหาหลายอย่างตามมา อย่างเช่น สายไฟไม่พอบ้าง สายไฟสั้นเกินไปทำให้สายไฟนั้นตึง แล้วก็หลุดออกได้ง่ายนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยที่การใช้สายไฟตอนแรกในเท่าที่มีก่อน หลังจากนั้นก็ซื้ออุปกรณ์ใหม่เพิ่มเติมมาภายหลังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงานต่อวงจรทดสอบ โดยต่อสายสัญญาณ Servo Motor และจอแสดงผล Matrix.LED หรือว่าตัว LCD ก็ได้เข้าพอร์ตดิจิตอลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการต่อเซ็นเซอร์วัดแสงหรือว่าตัว LDR เข้าที่พอร์ต Analog รวมถึงการต่อสายไฟเลี้ยง Vin แล้วก็ ground ในอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ในระหว่างการทำขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ได้พบเจอปัญหาในช่วงแรกเนาะที่ในการเริ่มทดสอบวงจรนะครับ ก็พบว่าตัว Servo Motor นั้นเกิดเสียงแปลกๆนะครับ และใช้เวลาในการหมุนนานมากกว่าปกติ จากการคาดคะเนจากผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านในวงจรไม่เสถียรนะครับ รวมถึงการต่อสายไฟหลวม หรือว่าตัวต้านทานต่อไม่สนิทก็มีผลเหมือนกันครับ ในภายหลังผมก็พบว่าปัญหาจริงๆ อาจจะเกิดที่ตอนแรกนั้นผมใช้ตัว LCD ซึ่งมันกินกระแสไฟมากเกินไป ผมจึงได้ทำการซื้อแหล่งจ่ายไฟภายนอกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตัว LCD มาเป็นตัว Matrix.LED แทน แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต่อสายไฟให้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็จะพบว่าปัญหานี้ได้หายไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการพัฒนาระบบ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ในชิ้นงานนะครับ โดยผมได้วางแผนไว้ว่าจะใช้ระบบ IoT เพื่อส่งข้อมูลคะแนนเก็บสถิตินะครับ เพื่อนำมาแสดงผลผ่าน Line Notify โดยในช่วงแรกนะครับในการเขียนโปรแกรมก็ผ่านไปได้ด้วยดี จนถึงขั้นตอนในการเก็บสถิติคะแนน ผมได้ลองหลากหลายวิธีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัว Firebase IFTTT จนในที่สุดนะครับ ก็พบขั้นตอนที่เหมาะสมกับโครงงานชิ้นนี้มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือการส่งข้อมูลจากตัว ESP8266 นะครับ ไปยัง Spreadsheet ของ Google โดยเราจะใช้การเขียน Apps Script ทั้งหมด รวมถึงการแจ้งเตือนผ่านไลน์ก็ใช้ตัว Apps Script เหมือนกันนะครับ ปัญหาที่พบเจอในขั้นตอนนี้นะครับ ก็เกิดจากความที่ไม่คุ้นเคยกับการสร้าง หรือว่าการเขียนโปรแกรมในรูปแบบใหม่ๆ เนื่องจากทางผมนะครับยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับภาษา JavaScript สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้ตัว IFTTT ถึงจะไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ก็คือไม่ส่งข้อมูลแถว หรือว่าคอลัมน์ที่เรากำหนดไว้นะครับใน Spreadsheet ส่งไปยัง Line Notify ได้ แต่จะส่งได้แค่ข้อมูลใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาใน Spreadsheet เท่านั้นนะครับ ผมจึงได้ทำการเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมในการเขียนโปรแกรมนะครับ และทำตัว Spreadsheet ขึ้นมา ให้สามารถเก็บข้อมูลและจัดอันดับคะแนน ranking ได้ รวมถึงคะแนนปัจจุบันด้วย จนสามารถเขียน Apps Script ที่รับและส่งข้อมูลที่ต้องการผ่าน Line Notify อัตโนมัติ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงใน Spreadsheet ในครั้งเดียว โดยไม่ต้องเก็บฐานข้อมูลภายนอกอื่นๆ เพิ่มเติมเลยครับ ใช้แค่เพียง Spreadsheet กับ Apps Script ที่มีติดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ที่อยู่ใน Google Drive เป็นฐานข้อมูล ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการพัฒนาระบบในส่วนอื่นๆนะครับ ที่เหลือรวมถึงการแก้บั๊กการเก็บชิ้นงานภายนอกให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น ขั้นตอนนี้นะครับ ผมได้พบเจอปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดบางอย่างของตัว Arduino เอง ซึ่งก็คือการที่ตัวบอร์ดไม่สามารถทำ multitasking ได้ เพราะว่าการใช้ตัว Servo Motor นั้นจะเป็นต้องใช้ชุดคำสั่ง delay นะครับ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์ทำงานผิดพลาด แต่นั่นจะทำให้ระบบการจับเวลาในหน่วยวินาทีคลาดเคลื่อนไปด้วยนะครับ การใช้ชุดคำสั่ง delay เนี่ยจะทำให้โปรแกรมทุกอย่างที่หยุดทำงานอยู่ในบอร์ดนะครับ หยุดทำงานชั่วคราวนะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องของการแสดงผลคะแนนผ่านหน้าจอ LED Matrix Dot นะครับที่ซับซ้อนพอสมควรเลย ซึ่งผู้จัดทำจึงต้องใช้ Library เพิ่มเติมในการจับเวลาเข้ามาช่วย และยังต้องศึกษาชุดคำสั่ง millis นะครับ โดยจะเป็นการใช้ timer ที่อยู่ในตัวบอร์ดมาจับเวลานะครับ จะนับเวลาในหน่วยมิลลิวินาที ในตอนที่บอร์ดเริ่มทำงานเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการแยกส่วน task ในแต่ละงานแยกออกจากกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ช่วงเวลาวินาทีที่ 3-5 นะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลในส่วนของคะแนน ช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ก็คือช่วงเวลา 1 วิถึง 2 วิ กับวิที่ 6 ถึงวิที่ 10 นะครับ ก็จะแสดงผลเวลานับถอยหลัง โดยเราต้องแยกส่วน task ต่างๆ ออกจากกันนะครับ เพื่อจะลดข้อผิดพลาดในการทำงานของบอร์ดนะครับให้มากที่สุด ในปัญหาอื่นๆ ก็จะเป็นการเก็บชิ้นงานภายนอกให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็คือจะไม่ค่อยถนัดงานที่ต้องแบบใช้ฝีมือสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะต้อง take time หรือว่าใช้เวลาในส่วนตัวนี้ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ก็รู้สึกโล่งใจมากๆเลยครับที่สามารถทำชิ้นงานได้เสร็จลุล่วง เพราะว่าในระหว่างการดำเนินโครงงาน ได้ติดอุปสรรคปัญหามากมาย จนบางทีก็รู้สึกท้อแท้เหมือนกัน ตอนเวลาเราพยายามที่จะแก้ปัญหาแต่ว่าแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ผมได้ทำการทดสอบฟังก์ชัน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นจำนวนหลายครั้ง ซึ่งกว่าจะแก้ปัญหาในแต่ละปัญหานั้นก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ รวมถึงปัญหามรสุมชีวิต แล้วก็เรื่องส่วนตัวที่ทำให้การจัดการเวลาคลาดเคลื่อนในบางครั้ง แต่ในที่สุดก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ มาได้ทำให้เราได้รับความรู้สึกดี แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองครับ คืออย่างน้อยเราก็ได้เก่งขึ้น ได้มีความรู้ใหม่ๆ มากขึ้นในการจัดการกับปัญหาได้ดียิ่งขึ้นครับ โดยหวังว่าโครงงานนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ต้องการศึกษาหรือว่าสนใจในการทำโครงงาน Arduino นะครับ ให้ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ หรือปรับปรุงพัฒนาโครงงานได้หลากหลาย รูปแบบในอนาคต อีกทั้งยังสร้างความแปลกใหม่หรือว่าลูกเล่นที่น่าสนใจ ความสนุกสนานให้กับผู้เล่นชิ้นงานนี้ได้อีกด้วยครับ หากทำโครงงานชิ้นนี้อีกครั้งนะครับ ก็จะปรับปรุงในส่วนของ Servo Motor นะครับ ให้เป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นใช้เป็นตัวแกนเหล็กเลย ก็จะสามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว Servo Motor ได้ครับ เพราะว่าในระหว่างการดำเนินโครงงานนะครับ ตัว Servo Motor ก็ได้เสียไป 1 ตัวนะครับ ข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับปรุงโค้ดให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น รวมถึงการหาอัลกอริทึมที่ดีกว่ามาจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนภายในโค้ดครับผม ข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปรับปรุงหน้าจอแสดงผล LED Matrix Dot ให้มีลูกเล่นหรือว่าให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการพัฒนาการจัดการกับชิ้นงานภายนอกให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เนื่องจากตอนที่ผมพูดไปตอนแรกเนาะก็คือผมไม่ค่อยจะถนัดด้านงานฝีมือสักเท่าไหร่นะครับ จึงต้องใช้เวลาพอสมควรในการฝึกฝนตรงนี้ให้มากขึ้นครับผม สิ่งที่อยากทำต่อจากนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงสอบปลายภาคนะครับ ผมก็ต้องเตรียมตัวในการสอบรวมถึงอ่านหนังสือวิชาอื่นๆให้มากขึ้นครับผม และก็การจัดการกับปัญหาส่วนตัวในชีวิตนะครับ ข้อต่อไปแน่นอนแหละว่าเราควรที่จะให้รางวัลกับตัวเองนะครับ เนื่องจากเราทำโครงงานนี้สำเร็จแล้ว เราผ่านการสอบมาแล้วนะครับ เราก็ควรเสริมสร้างกำลังใจ หาสิ่งที่ชอบทำนะครับ หรือว่าหาเวลาพักผ่อนผ่อนคลายนะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานหรือว่าการเรียนต่อไปนะครับ รวมถึงสร้างความพึงพอใจให้กับตนเอง รวมถึงทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วยครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือมีความสนใจที่จะศึกษาฝึกฝนการเขียนโปรแกรมในภาษาอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่น JavaScript CSS HTML PHP Java Ruby หรือว่า Swift นะครับ การสร้างแอปพลิเคชัน รวมถึงการออกแบบ User Interface และ User Experience นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Android Studio Figma Adobe XD นะครับ แล้วก็มีความสนใจที่อยากจะลองทำเกม Engine ดูบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่น Unity หรือว่า Unreal Engine ก็คืออยากจะลอง develop เกมเองดูบ้างครับผม ก็คือได้รับความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ภาษาใหม่ๆ อย่าง JavaScript ในการเขียน Apps Script Automation นะครับ และการใช้ Component อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการต่อวงจรที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น Matrix.LED รวมถึงได้รู้ข้อจำกัดของตัว Microcontroller นะครับ ในการจัดการกับปัญหา Multitasking และ Timer การนับเวลานะครับ และยังเพิ่มความรู้ในส่วนของการพัฒนา Internet of Things และการใช้ Cloud Storage ให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับโครงงานมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับก็คือได้รู้วิธีการจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากขึ้นนะครับ โดยการนำความรู้ที่ได้จากการทำโครงงานนั้นนำมาแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็ตามนะครับ เราก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือว่าแก้ไขปัญหานั้นได้เสมอนะครับ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเนาะ สุดท้ายนี้นะครับก็คือการได้รับความภาคภูมิใจในตัวเองในการทำโครงงานได้สำเร็จนะครับ และได้เรียนรู้ความสนใจของตัวเอง ที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในสายงานของตนเองได้ในอนาคตมากยิ่งขึ้นครับผม ผมจะขอจบการนำเสนอโครงงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ